มื้อนี้มาแบบหน้าบ่แต่งค่ะพี่น้องหน้าสดๆนะคะ ถ้าใครคิดจะเดินทางสายฝอนะคะทำยังไง จะเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทาง ตามที่ฝันไว้นะคะ ต้องมาฟังคลิปนี้ค่ะพี่น้อง
ค่ะ สวัสดีค่ะปา Poona USA นะ
สวัสดีค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะจากช่อง Poona USA ค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้ก็มาคุยกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ปูนาจะมา พูดถึงนะคะสำหรับ สาวๆหลายท่านนะคะที่ติดต่อปูนามาว่าอยากได้ผัวฝรั่งแต่ทำยังไง คือ ตัวเองไม่กล้าโน่นไม่กล้านี่คือย่านจังสันย่านจังซี่ แต่อยากได้ผัวฝรั่งภาษาก็ไม่ได้ คือกลัวกลัวอย่างโน้นกลัวอย่างนี้คือแบบว่า ถ้าสมมุตินะคะเราจะทำอะไรนะพี่น้องจ๋าถ้าเราตั้งใจที่จะทำอะไรนะคะเราต้องทำให้สำเร็จบ่มีผู้ใดจะแบบว่าเก่งมั้งแต่กำเนิดไม่มีคนไหนที่แบบว่า ภาษาเป๊ะมาแต่กำเนิดยกตัวอย่างปูนานะคะตอนที่ปูนาเล่นนะคะ เว็บหาคู่ปูนาบ่ฮู้เรื่องเลยพี่น้อง คอมพิวเตอร์นี่ปูนาก็บ่รู้เรื่องภาษาอังกฤษก็ไม่เก่งแล้วก็ เว็บที่เขาไปเล่นก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวคือเพื่อนคนฟิลิปปินส์เขาสมัครให้พี่น้องไม่รู้เรื่องเลยก็ เล่นผิดเล่นถูกไปเล่นแบบว่า คือตั้งใจพี่น้องสมมุติว่าถ้าเราตั้งใจจริงที่เราคิดที่จะเดินทางนะคะจะเลือกสายฝอหรือเลือกสามีฝรั่งนี่นะเราต้องตั้งใจจริงๆนะคะเราต้องพยายามนะคะ ค้นหานะคะไม่ใช่ว่าให้เขาเข้ามาหาเฮาเด้อพี่น้องเฮาต้องไปค้นหาเขาบ่แม่นสิอันสมัครให้แล้วพี่น้องจ๋าบ่แม่นสิเป็นสมัครให้แล้วสิไปนั่งถ่ายแต่เขามาหาบ่ได้เด้อพี่น้อง ปูนานี่พยายามนะค้นหาถ้าปูนาเลิกงานมาพี่น้องปูนาต้องเข้ามานั่งคอมพิวเตอร์พี่น้องบ่เฮ็ดหยังบ่ทำมาหากินหยังนอกจากไปทำงานกลับมาแล้วนี่นั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ค้นหาพี่น้อง สมมุติว่าต้องการประเทศแคนาดาก็ค้นหาคนแคนาดาเนาะค่ะค้นหาให้ถึงที่สุดอันหรือว่าต้องการคนประเทศอเมริกานะคะชอบรัฐไหนก็ค้นหาเข้าไปปูนาสิพยายามจนถึงที่สุดเพราะว่าความตั้งใจของปูนานี่นะ ปูนาเป็นคน ชอบคนประเทศอเมริกาค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าปูนาเคยไปอยู่อังกฤษมาแล้ว เคยไปอยู่ไอซ์แลนด์นะคะ เคยไปอยู่เดนมาร์กนะคะ เคยไปเยอรมันนะคะ คือไปเที่ยวไปคือไปเห็นสภาพ นิสัยใจคอของผู้ชายแล้ว ของคนประเทศยุโรปเขาเป็นลักษณะนิสัยยังไง เพราะปูนาก็ ไปอยู่ยุโรปมาแล้วเราจะรู้ว่า โดยเฉพาะประเทศที่ไม่พูดภาษาอังกฤษนี่ การที่เราจะไปอยู่ประเทศเขาน่ะ เราต้องไปเรียนภาษาเขาพี่น้อง ภาษาเขาโดยเฉพาะนะที่ปูนาไปอยู่ไอซ์แลนด์นี่ปูนาต้องไปเรียนภาษาไอซ์แลนด์ค่ะ ต้องพูดภาษาเขาให้ได้ เขียนภาษาเขาให้ได้ แต่โชคดีหน่อยไอซ์แลนด์นี่ไม่จำเป็นต้อง เขียนภาษาได้หรือไม่ต้องเขียนได้อ่านออกเลยก็สามารถมีงานทำได้แหละพี่น้อง แต่บางประเทศนี่คุณต้องไปเรียนภาษาเขาต้องเขียนออกอ่านออกถึงจะมีงานทำมันลำบากลำบนพี่น้อง แต่บังเอิญนะโชคดีที่ปูนาได้ไปอยู่ไอซ์แลนด์มันก็เลยแบบว่า บ่จำเป็นต้อง ไปเรียนให้จบ หรือไปเขียนให้ได้ถึงจะมีงานทำแต่บังเอิญมันโชคดีคนไอซ์แลนด์เขา รับทั้งที่เราพูดภาษาเขาบ่ได้พี่น้อง แต่ว่ามันต้องไปเรียนเพราะเราต้อง ไปพูดกับคนไอซ์แลนด์เพราะบางครั้งเขาบอกอย่างเขาบ่เข้าใจเพราะว่าบางคนคนไอซ์แลนด์เขาก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะเขาก็ต้องไปเรียนภาษาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ตามที่บอกคนยุโรปผู้ชายยุโรปนี้เราต้องเวลาแต่งงานกับเขาเขาต้องไปช่วยกันทำมาหากิน เขาจะบอ เขาเรียกกันหมายถึงว่าเขาจะไม่แบบว่า support เรามากเขาต้องไปหางานเฮ็ดนะคะเขาต้องไปสร้างเนื้อสร้างโตนำกันเขาต้องไป เขาสิไปนั่งอยู่ซื่อๆบ่ได้ค่ะไปสามียุโรปนี่เพราะว่าบางคนก็ยังอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ บางคนก็ยังไม่มีบ้านอยู่นะคะ ส่วนน้อยที่จะมีบ้านอยู่ในยุโรปส่วนมากก็อยู่ตามอพาร์ตเมนต์นะคะ แล้วก็บางคนก็ยังแบบว่า อยู่กับพ่อแม่ก็มีนะคะ แล้วก็เฮานี่ต้องไปทำงานนะคะสร้างเนื้อสร้างโตพร้อมกันคืออยู่กันออกค่าใช้จ่ายด้วยกันนะคะ ถึงจะมีบ้านแล้วเฮาก็ต้องไปทำงานทำการอันช่วยกันนะคะ ผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะ อันนี้คือนี่คือสังคมยุโรปที่ปูนาไปอยู่มานะคะ อันนี้คือพูดจากพูดไม่ได้ว่านะคะ ไม่ได้ว่าผู้ชายยุโรปว่า ไม่รับผิดชอบ คือเขารับผิดชอบแต่ว่า ประเพณีเขาเราต้องไปทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ช่วยกันทำมาหากินนะคะ มันจะไม่เหมือนผู้ชายอเมริกัน คือปูนา เลือกที่จะเดิน ทางนะมาประเทศอเมริกา เพราะว่าคือ ภาษา เราไม่ต้องมาเรียนภาษา ที่หนึ่งที่สองคือเรามีภาษาไทยเราเก่งภาษาไทยเรารู้ภาษาไทยแต่ว่าเรามาหัดภาษานิดหน่อยคือภาษาอังกฤษ เราไม่จำเป็นต้องเรียนภาษาที่สามที่สี่คือ ภาษาอังกฤษเราไปไหนมาไหนเราเดินทางไปไหนมาไหนมันก็ใช้ได้ทั่วโลกปูนาเลย คิดนะคะที่จะเลือกนะคะ คนอเมริกันและผู้ชายอเมริกันนี่นะคะ เขาบอกว่าเป็นผู้ชายที่มีความรับผิดชอบต่อครอบครัวนะคะ คือ แต่งงานกับผู้ชายอเมริกันนี่เราไม่ต้องมา ทำงานหนักมาก เพราะว่าเขามีพร้อมให้เฮาพี่น้อง คือบางคนอาจจะนะคะ เพราะว่าคือส่วนน้อยที่มาอยู่อเมริกาแล้วต้องมาช่วยกันทำมาหากิน เพราะว่าอาจจะยังอายุยังน้อยอยู่นะคะ ถ้าคุณเลือกนะคะ คนที่เขามีฐานะมั่นคง โดยเฉพาะการงานมั่นคง คืออายุประมาณ 40 ขึ้นไปอะไรเงี้ย คุณจะไม่ต้องลำบาก เพราะว่าเขามีบ้าน เขามีการงานที่มั่นคง เขามีอะไรที่ให้เรามั่นคงนะคะ มันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกผู้ชายอายุเท่าไหร่ระหว่าง วัยรุ่นหรือว่าคนวัยกลางคนหรือว่าวัย ผู้ใหญ่หรือเกษียณอายุมันอยู่ที่ว่าเฮาจะเลือกผู้ชายนะคะ อายุนะคะ มันขึ้นอยู่กับอายุ ถ้าคุณเลือกอายุน้อยๆคุณก็ต้องไปช่วยกันทำมาหากินเพราะเด็กนะคะเขาก็ยังไม่มี งานการที่มั่นคงเขายังไม่มีบ้านนะคะเขายังไม่มีรถ บางคนก็ไม่มีรถเป็นของตัวเองนะคะ ก็มันก็แล้วแต่คุณแต่ถ้าคุณจะเลือกคนอายุระหว่าง 40 ขึ้นไปจนถึง 50 ขึ้นไปนี่นะคะ คุณก็จะสบายเพราะว่าเขามีหลักฐานมั่นคง เขามีหน้าที่มั่นคง เขามีบ้านมีอะไรให้เราอยู่คือ ถ้าคุณมาคุณก็ไม่ต้องมาลำบากมาก เพราะเขาดูแลและค่าใช้จ่ายหมดนะคะ ปูนาก็เคยยกตัวอย่างให้ฟังหลายครั้งนะคะ ปูนาเลือกที่แต่งงานกับคนที่มีหลักฐานมั่นคง มีงานการมั่นคงนี่เราย้ายเข้ามาอยู่เราไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย คือสามีรับผิดชอบหมดนะคะ มันอยู่ที่การเลือกนะคะ เลือกเลือกเลือกนะคะ เลือกสามีประเภทไหนนะคะ ฉะนั้นปูนาถึงเลือกตัดสินใจเลือกคนอเมริกัน เพราะว่า คนอเมริกันเขามีความรับผิดชอบนะคะผิดชอบสูงเลยนะคะ แล้วก็ อยากจะบอกนะคะสาวๆนะคะ อย่าคิดว่าตัวเอง ไม่เก่งอย่างโน้นอะไรก็ไม่ได้ อย่างนี้ก็ไม่ได้ คุณถ้าคุณจะตั้งใจนะคะ เดินทางสายว่าคุณต้องเดินให้ถึงจุดหมายปลายทาง ไม่ใช่ว่าเดินไปถึงครึ่งทางโอ้ไม่ไหวแล้ว คือเจอแต่สแกมเมอร์ เปิดไปหาตรงไหนก็เจอแต่สแกมเมอร์ ปูนานี่ใช้เวลาเป็นปี ปูนาก็เคยท้อพี่น้องท้อ เพราะว่าผู้ชายอยู่มันมีแต่สแกมเมอร์ เปิดไปตรงไหนก็อยากแต่ให้เราโชว์เอ็กโชว์อะไรโชว์นั่นโชว์นี่ คือแบบ มันหมดหวังหมดความพยายาม เพราะว่ามันสแกมเมอร์เยอะเหลือเกิน แต่ว่าเรามีสตินะคะ มีสติเล่นนะคะ เล่นยังไงนะคะ ที่ เราจะต้อง ไปถึงจุดหมายปลายทางที่เราหวังไว้นะคะ อย่าท้อค่ะทุกคนอย่าท้อนะคะ เราต้องไปให้ถึงฝั่งนะคะ ตามที่ปูนาสมัครให้นะคะ แต่ละคนนะคะ ต้องพยายามนะคะ ค้นหานะคะ ไม่ใช่ว่านั่งอยู่เฉยๆถ้าเรานั่งอยู่เฉยๆไม่มีใครเข้ามาดูเราหรอกเราต้องไปค้นหาไป search ดูว่า ชอบผู้ชายลักษณะไหนนะคะ ปูนาสมัครให้แล้วนะคะ สำหรับคนปูนาที่สมัครให้นะคะ พยายามนะคะ ค้นหาคนที่มีรูปโกนะคะ รูปโกอย่างนี้นะคะ ถ้าคนที่ไม่มีรูปโก member นะเราไม่สามารถอ่าน message เขาได้นะคะ พยายามค้นหาเข้าไปค้นหาชอบรัฐไหนของอเมริกาก็กดเข้าไปค้นหาเลยนะคะ มันไม่ยากนะคะ มันมีตรงหัวมุมนะคะ ตรงไอ้หัวมุมนะมันมีให้กดไปเรื่อยค่ะ กดมั่วไปเลย ปูนานี่กดมั่วกดไปเรื่อยๆ กดไปจนเก่งเองพี่น้องจนหาผัวได้พี่น้องอย่าฉะนั้นนะคะ เหมือนการเราเดินทางเนี่ย เราเดินทางแล้วต้องไปให้ถึงจุดหมายปลายทางแล้วต้องเดินทางไปให้ถึง สถานที่ที่เราจะไป โอเค ยกตัวอย่างเหมือนเราจะไป ประเทศอะไรอ่ะเหมือนเราจะไปทุ่งนานะคะ เราก็ต้องไปให้ถึงใช่ไหม เราจะไปไอ้กรุงเทพเราก็ต้องเดินทางไปถึงกรุงเทพนะคะ คือเราตั้งใจว่าจะไปตรงไหนเราต้องเดินทางให้ถึงจุดหมายปลายทางนะคะ ไม่ใช่ว่า เพิ่งเข้ามาเอามาเจอสภาพว่า โอ้ยไปเจอคนโน้นคนนี้ทำไมสแกมเมอร์เยอะจังเลย เอาเริ่มถอยแล้วสแกมเมอร์นะคะ เราต้องดูว่าไอ้คนไหนมันสแกมเมอร์เราก็ดูออกนะคะ คนไหนที่ไม่สแกมเมอร์เราดูออก สมัยนี้มันไม่ยากนะคะ เราพยายามตรวจสอบนะคะว่าโลกสมัยใหม่เราสามารถตรวจสอบได้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ มีตัวตนจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นคนสแกมเมอร์เราสามารถตรวจสอบได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ การใช้ภาษานี่นะ พวกสแกมเมอร์นี่การใช้ภาษามันจะเป็นภาษาที่แตก มันไม่จะไม่เป็นภาษาที่ คือ grammar การใช้ grammar เนี่ยมันจะแตกกันต่างกันหรือการพูดอะไรมันจะแตกต่างกัน ถ้าอยากรู้ว่าคนอเมริกันเขาพูดยังไง ก็ ลองไปฟังดูใน YouTube มีเยอะแยะว่าคนอเมริกันเขาพูดยังไงนะคะ คนประเทศไนจีเรียเขาพูดยังไง หรือว่าประเทศที่แบบว่า ที่แบบว่าแถวแถบโน่นนะแถบ South แถวแอฟริกานะเพราะส่วนมากคนพวกนี้ที่มามันจะเป็นสแกมเมอร์ มันจะมาเอารูปคนอื่นนะคะ หน้าตาดีๆทำงานดีๆ มันก็จะมาหลอกสาวนะว่ามันทำงานดีนะ จบ สูงสูงนะคะ มีอาชีพตำแหน่ง มีบ้าน มีรถ มีเครื่องบินส่วนตัวมันจะมาหลอกให้สาวๆหลงนะคะ เราจะดูออกนะคะ แล้วก็นะคะ สู้กันนะคะ อย่า หมดหวังนะคะ ตั้งใจนะคะเราคิดเราจะถ้าเราคิดที่จะเดินทางสายฝอเราต้องเดินให้ได้นะคะ เราต้องทำให้ประสบผล สำเร็จนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะ มันไม่ได้มาด้วยง่าย ๆนะคะ มันอยู่ที่ความตั้งใจของเรานะคะ มันอยู่ที่ความอดทนนะคะ ทุกคนกว่าจะได้มานะคะ มันก็ต้องผ่านเรื่องราวเยอะแยะนะคะ กว่าจะมาถึงจุดนี้ ปูนาก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ผัวฝรั่งมาง่าย ๆนะคะ กว่าจะมาถึงวันนี้ก็โอ้โห ผ่านสแกมเมอร์ไม่รู้กี่หลายคน10คน20 30เป็นร้อยๆคนพี่น้อง1ปีที่ปูนาเล่นอยู่นะคะ มันก็เยอะสแกมเมอร์นะคะ เราก็ต้องเล่นอย่างมีสตินะคะ ฉะนั้นนะคะ คนที่ปูนาสมัครให้ไปนะคะ พยายามนะคะ อย่านั่งอยู่เฉยๆ พยายามเข้าไปบ่อยๆ พยายามค้นหานะคะ ดูนะคะ ผู้ชายเขาก็มองหาเราเหมือนกันนะคะ เราก็ต้องไปมองหาเขาเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไปนั่งอยู่เฉยมันหาบ่ได้เด้ค่ะพี่น้องผัวนั้น มันต้อง ค้นหาพี่น้อง นะคะ สมัยนี้มันยิ่งหาง่ายพี่น้อง นั่งอยู่ในป่าในดงนำไฮ่ในนาก็หาผัวเจอค่ะ เพราะ สมัยโลกโลกาวิวัฒน์ค่ะพี่น้องมันสมัยใหม่มันหาผัวง่ายพี่น้อง ตั้งใจค่ะ ถ้าจะเดินสายฝอจริงๆ เราต้องตั้งใจให้ถึงจุดหมายปลายทางแล้วคุณจะประสบ ผลสำเร็จนะคะ ตามที่คุณหวังไว้นะคะ ก็สู้ๆกันนะ ขอให้ทุกคนนะคะ ตั้งเป้าหมายนะคะ ให้ วิ่งตามฝันนะคะ แล้วก็ อย่า คิดว่าตัวเองทำไม่ได้ คุณทำได้อยู่แล้วนะคะ ถ้าคุณตั้งใจที่จะทำนะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะสำหรับคนที่จะให้ปูนานะคะ สมัครนะคะ เป็นโค้ชให้นะคะ ก็พี่น้องเอ้ยขอความ นะคะ กรุณานะคะ เขียนชื่อนะคะที่อยู่นามสกุลจังหวัดรหัสไปรษณีย์และก็ประวัติส่วนตัว แล้วก็ ชอบผู้ชายอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะ แล้วก็นิสัยตัวเองเป็นคนอย่างไงต้องบอกรายละเอียดมาหมดนะบางคนนะไม่เขียนมาบอกเลยแล้วจะให้ปูนาสมัครให้ปูนาก็ไม่รู้จะสมัครอย่างไงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญต้องมีอีเมลนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลด Skype ให้ได้นะ Skype ต้องไปดาวน์โหลด ถ้าใครไม่มี Skype ให้ไปดาวน์โหลด Skype มานะคะ แล้วก็ ชื่อนี่ต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะฝรั่งเขาอ่านภาษาไทยไม่ได้นะคะ แล้วก็อีเมลนี่สำคัญนะคะ ต้อง ทำให้ถูกขั้นตอนไม่งั้นปูนาสมัครให้ด้วยไม่ได้นะคะ ก็ฝากสาวๆนะคะ ถ้าคิดจะเดินทางสายฝอนะคะ สู้ๆกันนะคะ อย่าท้อนะคะ ตั้งใจนะคะ ให้ถึงที่สุด ในเมื่อเราคิดจะเดินทางแล้วเราจะต้องทำให้สำเร็จนะคะ แล้วความฝันคุณจะเป็นจริงนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ปูนาก็นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ตั้งใจนะคะ วิ่งไปตามฝันแล้วคุณจะประสบผลสำเร็จนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ